ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พุทธศักราช 2562 ตอนที่ 5 นะครับ หมวด 6 การรับเงินของส่วนราชการ ส่วนที่ 1 ใบเสร็จรับเงินนะครับ ข้อ 69 ใบเสร็จรับเงินนะครับ ให้ใช้ตามแบบที่กระทรวงการคลังกำหนด แล้วก็ให้มีสำเนาเนี่ยเย็บติดไว้กับเล่มอย่างน้อย 1 ฉบับ หรือตามที่ได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังนะครับ ใบเสร็จรับเงินที่ออกโดยคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ข้อ 70 ใบเสร็จรับเงิน ให้พิมพ์หมายเลขกำกับเล่ม แล้วก็หมายเลขกำกับใบเสร็จรับเงิน โดยเรียงกันไปทุกฉบับนะฮะ ข้อ 71 ให้ส่วนราชการนะครับจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินไว้เพื่อให้ทราบและก็ตรวจสอบได้ว่าได้จัดพิมพ์ขึ้นจำนวนเท่าใด ได้จ่ายใบเสร็จรับเงินเท่าใด เลขที่ใดถึงเลขที่ใด ให้หน่วยงานใด หรือให้เจ้าหน้าที่ผู้ใดไปดำเนินการจัดเก็บเงินเมื่อวันเดือนปีใดนะครับ ข้อ 72 การจ่ายใบเสร็จรับเงินให้หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ไปจัดเก็บเงินให้พิจารณาจ่ายในจำนวนที่เหมาะสมแก่ลักษณะงานที่ปฏิบัติ แล้วก็ให้มีหลักฐานนะครับในการรับส่งใบเสร็จรับเงินนั้นไว้ด้วยนะฮะ ข้อ 73 ใบเสร็จรับเงินเล่มใดเมื่อไม่มีความจำเป็นต้องใช้ เช่น ยุบเลิกสำนักงาน หรือไม่มีการจัดเก็บเงินต่อไปแล้วนะครับ ก็ให้หัวหน้าหน่วยงานนะครับที่รับใบเสร็จรับเงินนั้นนำส่งคืนส่วนราชการที่จ่ายใบเสร็จรับเงินนั้นโดยด่วนนะฮะ ข้อ 74 เมื่อสิ้นปีงบประมาณ ให้หัวหน้าหน่วยงานนะครับซึ่งรับใบเสร็จรับเงินไปดำเนินการจัดเก็บเงิน รายงานให้กับผู้อำนวยการกองคลังนะฮะหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาค ทราบว่ามีใบเสร็จรับเงินอยู่ในความรับผิดชอบเล่มใด เลขที่ใดถึงเลขที่ใด และได้ใช้ใบเสร็จรับเงินไปแล้วเล่มใด เลขที่ใดถึงเลขที่ใด อย่างช้านะครับไม่เกินวันที่ 31 ตุลาคมของปีงบประมาณถัดไปนะครับ ข้อ 75 ใบเสร็จรับเงินเล่มใดสำหรับรับเงินของปีงบประมาณใด ให้ใช้รับเงินภายในปีงบประมาณนั้น เมื่อขึ้นปีงบประมาณใหม่ ก็ให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มใหม่ ใบเสร็จรับเงินฉบับใดนะครับยังไม่ใช้ให้คงติดไว้กับเล่ม แต่ให้มีการปรุเจาะรู หรือประทับตาเลิกใช้ เพื่อให้เป็นที่สังเกตมิให้นำมารับเงินได้อีกต่อไปนะครับ ข้อ 76 ห้ามขูดลบเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมจำนวนเงิน หรือชื่อผู้ชำระเงินในใบเสร็จรับเงินนะครับ หากใบเสร็จรับเงินฉบับใดนะฮะลงรายการรับเงินเนี่ยผิดพลาดก็ให้ขีดค่าจำนวนเงิน แล้วก็เขียนใหม่ทั้งจำนวนนะครับ โดยให้ผู้รับเงินลงลายมือชื่อกำกับการขีดค่านั้นไว้ หรือขีดค่าเลิกใช้ใบเสร็จรับเงินนั้นทั้งฉบับแล้วออกฉบับใหม่นะครับ โดยให้นำใบเสร็จรับเงินที่ขีดค่าเลิกใช้นั้นติดไว้กับสำเนาใบเสร็จรับเงินในเล่มด้วยนะครับ ข้อ 77 ให้ส่วนราชการเก็บรักษา สำเนาใบเสร็จรับเงิน ซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังมิได้ตรวจสอบไว้ในที่ปลอดภัย อย่าให้สูญหายหรือเสียหายได้ และเมื่อได้ตรวจสอบแล้วก็ให้เก็บไว้อย่างเอกสารธรรมดาได้นะครับ ส่วนที่ 2 การรับเงินข้อ 78 การรับเงินให้รับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ตามหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ เว้นแต่ว่ากรณีที่มีเหตุขัดข้อง หรือมีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งไม่สามารถรับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-payment ได้ ก็ให้รับเป็นเงินสดหรือเช็ค หรือเอกสารแทนตัวเงินอื่น ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะฮะข้อ 79 ในการจัดเก็บหรือรับชำระเงิน ให้ส่วนราชการซึ่งมีหน้าที่จัดเก็บหรือรับชำระเงินนั้นออกใบเสร็จรับเงิน หรือพิมพ์รายงาน ซึ่งเป็นหลักฐานการรับชำระเงินจากระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-payment นะครับตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะฮะเว้นแต่ว่าเป็นการรับชำระเงินค่าธรรมเนียม ค่าบริการ หรือการรับเงินอื่นใดที่มีเอกสารของทางราชการระบุจำนวนเงินที่รับชำระอันมีลักษณะเช่นเดียวกันกับใบเสร็จรับเงินนะครับโดยเอกสารดังกล่าวนั้นนะครับจะต้องมีการควบคุมจำนวนที่รับจ่ายทำนองเดียวกันกับใบเสร็จรับเงินนะครับหรือเป็นการรับเงินตามคำขอเบิกเงินจากคลัง หรือเป็นการรับดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากธนาคารของส่วนราชการนะครับในกรณีที่มีความจำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจัดเก็บหรือรับชำระเงินนอกที่ตั้งสำนักงานปกติก็ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกันกับวรรคหนึ่งนะครับข้อ 80 ให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มเดียวกันรับเงินทุกประเภท เว้นแต่ว่าเงินประเภทใดที่มีการรับชำระเป็นประจำแล้วก็มีจำนวนมากราย จะแยกใบเสร็จรับเงินเล่มหนึ่งสำหรับการรับชำระเงินประเภทนั้นก็ได้นะครับข้อ 81 ให้ส่วนราชการบันทึกข้อมูลการรับเงินในระบบภายในวันที่ได้รับเงินนะฮะเงินประเภทใดที่มีการออกใบเสร็จรับเงินในวันหนึ่งหลายฉบับนะฮะจะรวมเงินประเภทนั้นตามสำเนาใบเสร็จรับเงินทุกฉบับมาบันทึกเป็นรายการเดียวในระบบก็ได้ โดยให้แสดงรายละเอียดว่าเป็นการรับเงินตามใบเสร็จเลขที่ใดถึงเลขที่ใด และจำนวนเงินรวมรับทั้งสิ้นเท่าใด ไว้ด้านหลังสำเนาใบเสร็จรับเงินฉบับสุดท้ายนะฮะในกรณีที่มีการรับเงินเป็นเงินสดนะครับหรือเช็คหรือเอกสารแทนตัวเงินอื่น ภายหลังกำหนดเวลาปิดบัญชีสำหรับวันนั้นแล้วนะครับให้บันทึกข้อมูลการรับเงินนั้นในระบบในวันทำการถัดไปนะครับข้อ 82 เมื่อสิ้นเวลารับจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่นะครับผู้มีหน้าที่จัดเก็บหรือรับชำระเงินนำเงินสดหรือเช็คหรือเอกสารแทนตัวเงินอื่นที่ได้รับพร้อมกับสำเนาใบเสร็จรับเงินและเอกสารอื่นที่จัดเก็บในวันนั้นทั้งหมดส่งต่อเจ้าหน้าที่การเงินของส่วนราชการนั้นนะครับข้อ 83 ให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะจากหัวหน้าส่วนราชการตรวจสอบจำนวนเงินที่จัดเก็บและนำส่งกับหลักฐานและรายการที่บันทึกไว้ในระบบว่า ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับ เมื่อได้ตรวจสอบความถูกต้องตามวรรคหนึ่งแล้ว ก็ให้ผู้ตรวจแสดงยอดรวมเงินรับตามใบเสร็จรับเงินทุกฉบับและหรือรายงาน ซึ่งเป็นหลักฐานการรับชำระเงินจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment นะครับที่ได้รับในวันนั้นทุกฉบับไว้ในสำเนาใบเสร็จรับเงิน หรือรายงานซึ่งเป็นหลักฐานการรับชำระเงินจากระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment ฉบับสุดท้าย แล้วก็ลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พ.ศ. 2562 ในตอนที่ 6 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ